มารายการนี้ไหม
อุ้ยคนอวดผี
ข้างหน้ามาไหมคนโดนผี ถ้าเขาให้มากล้าไหม
ไม่มาค่ะไม่ค่ะ
เขาให้ไปเต้นเมาคีในบ้านร้างไปไหม
ไม่เอา
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
อะไรกันคะกระซิบ
เจอพี่กันเจอพี่เจอพี่กันกันกันถาวรค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกับพวกเราอีกแล้วนะคะใน EP สอง กับ Inner Walk ค่ะ เย้
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ วันนี้เราคุ้นหน้าคุ้นตาหรือเปล่าทุกคน
สถานที่ของคุณไหมคะทุกคน
ให้ทุกคนนึกสักแป๊บนึงหนึ่งสองสามเฉลยอยู่ที่ Workpoint Studio ค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยดู EP หนึ่งของพวกเราว่าเป็นคลิปอะไรนะคะ เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ให้บนนี้เลย ว่าแต่วันนี้เรามาถ่ายรายการอะไรกันเหรอคะ เอ๊ะรายการอะไรนะ รายการอะไรนะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
หนึ่งสองสามซุปเปอร์หม่ำนั่นเองค่ะ อยากรู้ว่าบรรยากาศของพวกเราเป็นยังไงนะคะ ลองติดตามดูได้เลย
เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูบรรยากาศในการถ่ายทำของซุปเปอร์หม่ำเอ่ยไปกันเลย
ใช่ค่ะมาเลยค่ะ
มา
เราไปสตูไหนกันคะเนี่ย
ตูสองค่ะ
สตูสอง
เจอพี่กันเจอพี่เจอพี่กันกันกันตาถาวรค่ะ
พี่กันนะคะพี่กัน
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
อ่ะใครบ้างมา
ที่หลังไม่ค่อยดีนั่งเลยลูกเอ้ย ไหนกล้องไหนก่อน
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ
ได้ครับ
มุมแมลงนะหนึ่งสองสาม
ค่ะ
ครับ
ตื่นเต้นหล่อมาก อ่ะไปพวกเรากลับ
กลับโอเคมา
เรา
เรามากันแค่นี้แหละค่ะ
กลับมาพวกเรากลับ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอทีมงานมารับเราไปไปที่สตูสองนะคะ เพื่อไปถ่ายซุปเปอร์มัม
รอรอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่
โอเคร้องผิด
ร้องผิด
มารอบสองก็ตื่นเต้นรอบสองมารอบหนึ่งก็ตื่นเต้นรอบหนึ่งเฮ้เฮ้วันนี้ทุกคนคิดว่าขาดใครไป ขาดใครไปเอ่ยมีคนหนีไม่มาด้วยแหละมีคนหนีเราไปอ่าเดี๋ยวเราจะไปห้องแต่งหน้านะคะเดี๋ยวเจอกันที่ห้องแต่งหน้าค่ะบ๊าย
วันนี้มาโชว์อะไร
วันนี้มาโชว์เต้น
สาวบางโพ
สาวบางโพกลับกลับมาได้ไหม
ทำมาทำไม
กลับมาทำไม
อะไรนะกลับมาได้ไหม
อันนี้เป็นมุกที่เตรียมมา
อ่าเตรียมมาพามพาม เดี๋ยวเราจะรอแต่งหน้ากันนะคะรอพี่ๆเราจะเสียสละให้พี่ก่อนแล้วให้พี่เขาสวยไปก่อนเนี่ย
เพราะว่าเราสวยอยู่แล้ว
แน่นอน
ดูเหมือนแต่งนะคะ
ครั้งที่แล้วเหรอคะ
ครั้งที่แล้วใสๆครั้งนี้จัดเต็ม นี่ก็ใสๆเนี่ย เรารอดูคนอื่นกันเลยค่ะว่า เหลือเหลือน้องตูนนะคะกับน้องน้ำน้ำเย็น มารอดูจะใส่ไหม
มาแล้วใส่ไหม
ไม่ใส่สีเหลือง
เฮ้ยแซ่บอันนี้
ไม่ใส่แล้วนะ แต่งแล้วนะ
คือ
รอบนี้แต่งแล้วนะ เห็นยัง
ธรรมชาติ น้องตูนแต่งหน้าแล้ววันนี้
เทปที่แล้วคือน้ำของเทปที่แล้วคือน้ำของแต่งแล้วเหรอ
ทางนี้
ตอนนี้นะคะเราก็แต่งตัวแต่งหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะรอคิวแสดงนะคะ อีกครึ่งชั่วโมงวันนี้เรามีมาโชว์สาวบางโพนะคะ แล้วก็กลับมาทำไมของพี่หม่ำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวรอดูเลยว่าจะเป็นยังไงทุกคนรอดูตอนนี้นะคะ แต่งตัวกันเรียบร้อยแล้ว
จริง
แต่เหลือค่ะเหลืออีกคนนึงชื่อน้องภาระชื่อน้องภาระ
ใคร
ไว้น้องภาระ
ทำไมคะ
คนนี้ค่ะ
เสร็จแล้ว
อ๋อ
เสร็จแล้ว
ครั้งนี้กับครั้งที่แล้ว อันไหนตื่นเต้นกว่ากัน
ครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้ว
แบบ ชิลๆแต่ไม่ชิลตอนเต้นนะคะ
อ่าสปอนเซอร์ยาสระผมเข้าได้นะ
เข้าเลยค่ะขอร้องเข้านะคะ
สปอนเซอร์หน่อยขอสปอนเซอร์
ขอนะคะ ขอ
ยาสระผม
ค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้ยาสระผมมานะคะ
เดี๋ยวจะไว้ยาวยันตะตุ่มเลยค่ะ
ค่ะขอสปอนเซอร์
สปอนเซอร์
ห้าเพลงเดี๋ยวเข้าไปข้างในได้เลยนะครับ
น่าจะ
ก็
เออ
นี่นะคะเราก็กำลังรอการถ่ายทำจริงนะคะ ก็สักอย่างหนึ่งใช่กำลังเซตอยู่
เขากำลังเซต ที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ ก็คือสตูที่ถ่ายซูเปอร์มัมเนี่ยเป็นสตูเดียวกับที่เราถ่ายชิงร้อยชิงล้าน
ถ่ายชิงร้อยชิงล้านใช่ไหมคะ
โอ้ย
ค่ะรับรองรอบนี้มันกว่าแน่นอน
เออ
แน่นอนเพราะ
มันกว่าเพลง
แน่นอน
ว่าซ้อมมาจัดเต็มมาก
ที่เต้นชิง
สาวบางโพก็รีมิกแล้ว
เห็นอย่างนี้นะคะ สาวเมาคีก็เต้นสาวบางโพได้นะคะ
อืมสาวบางโพนั้นโก้จริงๆสาวเอาคีก็โก้เหมือนกัน
ตึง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 
เออ
เออ เราถ่ายไม่ได้ถ่ายได้ไหมอะ
ลุงมามาแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายรายการเสร็จเรียบร้อยแล้
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ว
เป็นไงบ้าง
สนุกมากมากเลยค่ะ
อ่าไป
สนุกมากเลย
เก่งมากอ่ะแล้วเรา อืม
ก็สนุกดีค่ะ
อ่า
สนุกกันเหมือนเดิมเลยแบบโอเคมาก สนุกยิ่งขึ้นด้วยขึ้นค่ะ
สนุกยิ่งขึ้นค่ะ
อยากให้ทุกคนรอติดตาม
หามาเทปนี้ค่ะ
ทำทุกตอน
เออ
ถ้าอยากให้สนุกมากกว่านี้ต้องมีมาอีกแล้วมั้ง
แน่นอน
นี่
เย้ ตอนนี้นะคะก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรู้สึกยังไงกันบ้างคะทุกคน
รู้สึกดีมากค่ะ แล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะทุกคน
รู้สึกสนุกมากแล้วก็ประทับใจมาก
ตลกมากเลยค่ะ มาเวิร์คพอยท์ที่ไหนก็ไม่เคยผิดหวังเลยค่ะ
บอกเลยว่ารอบนี้สนุกกว่ารอบที่แล้วแบบเป็นล้านของล้าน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 เท่าเลยนะคะทุกคนแล้ว
แน่นอนแน่นอน
ศูนย์เต็มเลยแหละ
ส่วนสำหรับรายการนะคะจะ on air วันไหนติดตามได้ที่เพจ Facebook The Inner Studio สำหรับ Vlog EP สามนะคะพวกเราจะไปไหนรอดูกันที่ช่อง YouTube The Inner Studio บ๊ายบาย มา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  ไปไหนอะ